พอพูดถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็คงจะต้องไปดูที่ตุรกีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมากว่า 1 สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเป็นครั้งร้ายแรงที่สุด ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบศตวรรษของประเทศตุรกี แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงร้ายแรงที่สุดในศตวรรษที่ 21 ครั้งหนึ่งด้วยนะครับ 1 ใน 10 เลยครับ ซึ่งตอนนี้ความหวังในการที่จะพบผู้รอดชีวิตก็ต้องบอกว่าริบหรี่ลงเรื่อยๆนะครับคุณวินิษฐาแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็สอดคล้องกันกับข้อมูลของการพบผู้เสียชีวิตที่ตอนนี้ตัวเลขเนี่ยมากกว่า 37,000 คนไปแล้วนะครับ
ความสูญเสียเรียกว่าใหญ่หลวงนะคะ ก็มาพร้อมกับปัญหาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งสองประเทศเลยโดยเฉพาะอย่างในซีเรีย ซึ่งความช่วยเหลือยังไม่ค่อยทั่วถึงนะคะ แล้วก็ที่น่ากังวลคือองค์การสหประชาชาติตอนนี้เตือนแล้วนะคะ ว่าช่วงเวลาแห่งการที่เราจะได้พบผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติครั้งนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำผ้าห่มฉุกเฉินคลุมตัวผู้รอดชีวิตวัย 13 ปีก่อนที่นำขึ้นเปลลำเลียงออกจากซากอาคารในฮาไทนะคะ เด็กชายผู้รอดชีวิตคนนี้ ถ้าสังเกตดูจะจับมือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาไว้เกือบตลอดเวลาท่ามกลางความดีใจของทีมกู้ภัยที่ต่างก็ปรบมือแล้วก็ส่งเสียงดีใจ หลังจากเด็กคนนี้ติดอยู่ใต้ซากอาคารนาน 182 ชั่วโมงนะคะ ภาพแบบนี้เกิดขึ้นหลายจุดค่ะ อันนี้อีกจุดหนึ่งในฮาไทเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ดึงร่างที่ยังมีลมหายใจของผู้หญิงซึ่งติดอยู่ใต้ซากอาคารนานร่วม 175 ชั่วโมงออกมาได้สำเร็จนะคะ ค่อยๆทยอยลำเลียงออกไปจากจุดนี้ ในอาริยามานมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเด็กหญิงวัย 4 ปีออกมาจากซากอาคารได้สำเร็จเหมือนกันค่ะ ติดมา 7 วันเต็มๆนะคะ รองประธานาธิบดีตุรกีเปิดเผยว่าเด็กๆที่ได้รับการช่วยเหลือออกจากซากอาคารต่างๆมี 574 คนด้วยกันที่พวกเขาไม่มีคุณพ่อคุณแม่รอดชีวิตจากแผ่นดินไหวออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ในจำนวนนี้มีเพียง 76 คนเท่านั้นที่ครอบครัวเนี่ยขอรับไปอยู่ด้วยแล้ว แต่ว่าอย่างข่าวการรอดชีวิตที่เราเห็นเกิดขึ้นระหว่างภารกิจกู้ภัยแผ่นดินไหวก็ค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่ามกลางความไม่พอใจที่คุกรุ่น และเพิ่มสูงขึ้นในหมู่ผู้รอดชีวิตหลังจากที่ผ่านพ้นเหตุแผ่นดินไหวมาเกิน 1 สัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น เข้าสู่วันที่ 8 หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มเป็นมากกว่า 37,000 คนแล้วนะคะ รวมกันทั้งในตุรกีและซีเรีย ยอดความเสียหายนับถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเฉพาะพื้นที่ประสบภัยในตุรกีมีรายงานว่าสิ่งก่อสร้างเสียหาย 108,000 แห่งนะคะ บางจุดอาจจะเห็นว่าทางการตุรกีเนี่ยนำเครื่องจักรหนักเข้าไปรื้อถอนอาคารบางส่วนแล้วหลังจากที่ประกาศยกเลิกภารกิจค้นหาและกู้ภัยในบางพื้นที่นะคะ ล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอนี้นะคะถ่ายจากโดรนค่ะเทียบให้เห็นก่อนกับหลังเกิดแผ่นดินไหวคลิปแรกที่เห็นยังดีๆอยู่เนี่ย
ครับ
ถ่ายเมื่อ 6 สิงหาคมปี 2018 นะคะอยู่ในฮาไทซึ่งเทียบกับช่วงหลังเกิดแผ่นดินไหวมีคลิปล่าสุดถ่ายเมื่อวานนี้คือ 13 กุมภาพันธ์จุดเดียวกันเลยนะคะเป็นทางแยกแบบริมแม่น้ำเนี่ย
ค่ะ
ถ่าย 13 กุมภาพันธ์ 2021 เนี่ยแหละค่ะเดิมตรงนี้จากภาพก่อนหน้านี้ก็เต็มไปด้วยห้างร้านบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะตอนนี้ก็บางคนบอกว่าก็เรียกว่าเป็นกองดินกองหินซากตึกแล้วก็ความเสียหายอาคารบางส่วนถล่มลงมาทั้งหลังเลยนะคะ มีสมาคมผู้ประกอบการในตุรกีประเมินเอาไว้ด้วยว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ตุรกีต้องเผชิญอาจจะสูงถึง 84,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันค่ะ ขณะที่ชาวซีเรียจำนวนมากมองว่าภัยพิบัติครั้งนี้ความช่วยเหลือที่ไปถึงมือพวกเขาล่าช้านะคะบางคนบอกว่าไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยแล้วก็ไม่มีใครมาถามว่าต้องการอะไรไหมสถานการณ์เนี่ยแร้นแค้นอย่างหนักนะคะสิ่งของช่วยเหลือถามว่ามีแจกไหมมีแต่ว่าแจกกันในศูนย์พักพิงถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในศูนย์พักพิงก็ไม่ได้รับของอะไรเลยนะคะ นอกจากนี้ผู้ประสบภัยเล่าด้วยว่าได้ไปต่อแถวรอรับสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่ได้ข่าวมาว่ามีการแจกจ่ายกันแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้รับอะไรติดมือกลับมาเลยแม้ว่าตัวเองเนี่ยบ้านเรือนเข้าของจะเสียหายไม่เหลืออะไรเลยก็ตาม ตอนนี้อิรักแอลจีเรียเบลารุสเร่งส่งความช่วยเหลือให้ซีเรียเพิ่มเติมแล้วนะคะ1 สัปดาห์หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว เช่นเดียวกับทางการรัสเซียก็มีการเปิดเผยมาเหมือนกันว่าเขาประสานงานกับทางการของซีเรียเพื่อส่งความช่วยเหลือแล้ว ความเคลื่อนไหวจาก UN ตอนนี้ก็กำลังพยายามเร่งส่งความช่วยเหลือไปนะคะโดยมาร์ติน กริฟฟิธหัวหน้าหน่วยงานช่วยเหลือของ UN ไปลงพื้นที่ในอเลปโปค่ะสำรวจพื้นที่ประสบภัยแล้วก็พูดกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ UN เนี่ยกำลังเร่งช่วยเหลือพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียนะคะซึ่งก็อยู่ในความควบคุมของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทำให้เขาขาดแคลนสิ่งของจำเป็นต่างๆอย่างที่เห็นไปเนี่ย
ครับ
สภาพในซีเรียค่อนข้างแย่
อืม
ตัวเลขผู้เสียชีวิตในซีเรียอาจจะเพิ่มขึ้นช้ากว่าในตุรกีค่อนข้างมากนั่นไม่ได้แปลว่าความสูญเสียน้อยแต่มันแปลว่าการเข้าไปค้นหา
ครับ
อืม
น้อย
ค่ะ
ครับก็เลยทำให้การค้นพบผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้รอดชีวิตนั้นอาจจะตัวเลขเนี่ยต่างกับตุรกีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่นี้พูดถึงสิ่งของที่จำเป็นจริงๆเนี่ยบางทีสิ่งของจำเป็นที่ว่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างพื้นฐานมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ยูนิเซฟออกมาเปิดเผยว่าคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเปราะบางก็คือเด็กๆนะครับที่ต้องเจอกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบางคนเนี่ยกำพร้าพ่อแม่แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งคือของพื้นฐานที่เด็กควรจะได้รับก็คือน้ำดื่มที่สะอาดเพื่อที่จะป้องกันโรคต่างๆที่มันจะตามมาหลังจากนี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ซึ่งนี่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องหาทางในการที่จะรับมือ ในขณะเดียวกันเรื่องของอาหารการกินก็ขาดแคลนเช่นเดียวกัน จริงๆชายแดนตุรกีกับซีเรียไม่ใช่ว่าจะแร้งแค้นขนาดนั้นนะครับ จะมีช่วงฤดูการผลิตอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นช่วงตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิก็คือตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นไปเขาจะเริ่มเพาะปลูกกัน แล้วก็เก็บเกี่ยวตั้งแต่ช่วงกลางปีจนถึงปลายปี แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันอยู่กลางหน้าหนาว
ค่ะ
นะครับ อุณหภูมิกลางคืนก็ติดลบ 9 องศา 10 องศาเซลเซียส ส่วนใหญ่ไม่ได้มีการเพาะปลูกอะไรนะครับ พอเจอภัยพิบัติแบบนี้เนี่ย พวกพืชผักต่างๆ หรือว่าสิ่งที่จะสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้ ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีการเพาะปลูก ก็เลยต้องการความช่วยเหลือจากต่างประเทศทางเดียวเท่านั้น นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตุรกีแล้วก็ซีเรียณขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็จริงๆก็แม้จะมีเหตุการณ์ภัยพิบัติแต่ว่าสงครามเนี่ยยังไปต่อถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังมีความขัดแย้งยังมีการขวางทางกันเรื่องของการส่งความช่วยเหลืออยู่ด้วย
ครับ
นะคะ